สวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่านนะคะ เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันใหม่วันนี้วันพุธที่สามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในช่วงต้นปีใหม่นี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องทุกคนคงมีความสุขกับการเฉลิมฉลองรับปีใหม่ ทานอาหารกับครอบครัวอย่างพร้อมหน้าพร้อมตากัน การได้เห็นหน้าพี่น้องหรือว่าน้องๆอนุชนที่กลับมาจากการไปเรียนหรือว่าไปทำงานที่ต่างจังหวัดนะคะ ทางคริสตจักรก็มีความชื่นชมยินดี ที่ได้เห็นพวกเขาเพราะว่านานๆทีเราจะได้พบกันทีหนึ่งนะคะ ส่วนข้าพเจ้าและพี่น้องบางท่านอาจจะมีความเศร้าโศกบ้างเมื่อได้เห็นญาติๆของผู้วายชนในคริสตจักรของเรา เป็นครั้งแรกของข้าพเจ้านะคะกับการเตรียมงานไว้อาลัยในช่วงต้นปีแบบนี้ก็จะเป็นประสบการณ์ใหม่อย่างหนึ่งในชีวิตของปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ แต่ก็มีความสุขเมื่อเห็นญาติๆผู้วายชนนั้นพอใจกับการบริการของพวกเรารวมไปถึง ใจรักของพี่น้องที่ได้มีให้แก่พวกเขานะคะโดยเฉพาะดอกไม้ในงานไว้อาลัยที่จัดได้อย่างอลังการทีเดียวจากการออกแบบของอาชิงแล้วก็ฝีมือการจัดดอกไม้ของทีมงานจัดดอกไม้นะคะ รอยยิ้มพอใจของญาติๆนะคะทำให้เราหายเหนื่อยอย่างปลิดทิ้งเลยความสุขในความเศร้าใจที่เกี่ยวข้องกันอย่างมากเลยในชีวิตของคริสเตียนนะคะ พระคำของพระเจ้าในวันนี้อยู่ในมัทธิวบทที่ห้าข้อที่สี่ซึ่งมีใจความว่าบุคคลผู้ใดโศกเศร้าผู้นั้นเป็นสุขเพราะว่าเขาจะได้รับการปลอบประโลม แม้ว่าเราจะทุกข์ใจเศร้าโศกกับการไว้ทุกข์เราก็มีความสุขและสันติสุขได้เพราะอะไร เพราะเราได้รับการปลอบประโลมจากพระวิญญาณบริสุทธิ์และจากความรักของพี่น้องที่อยู่เคียงข้างเรา การอยู่เคียงข้างกันการเข้าใจกันในยามทุกข์ยากยามทุกโศกนั้นมีคุณค่าอย่างมาก เพราะอะไรเพราะสิ่งนั้นจะตราตรึงในชีวิตของเราและยากที่จะลืมเลือนนะคะ เชื่อว่าพี่น้องก็จะมีประสบการณ์แบบนี้เช่นกัน เวลาที่เราเจอความยากลำบากและคนที่อยู่เคียงข้างเราหรือว่าให้ความช่วยเหลือในขณะที่เราร้องขอเนี่ยเราจะจำได้อย่าง อย่างไม่ลืมเลยนะ ไม่ต่างกันเช่นเดียวกับครอบครัวของนางมารีแล้วก็มานานางมาธานะคะในพระธรรมยอห์นบทที่สิบเอ็ดนะคะก็ได้กล่าวถึง การปลอบประโลมใจที่มาถึงครอบครัวของพวกเขาการตายของน้องชายของนางมารีแล้วก็นางมาธาที่ชื่อว่าลาซารัส พระคัมภีร์บันทึกว่าลาซารัสนั้นได้ถูกฝังไว้ในอุโมงค์สี่วันแล้ว พระเยซูกับเหล่าสาวกถึงจะไปถึงที่นั่นนะคะ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ตอนที่ลาซารัสป่วยหนัก พี่สาวทั้งสองคนก็ส่งคนไปเรียกพระเยซูแล้วนะ แต่พระเยซูก็ไม่มาค่ะ ถ้าเรามองแบบผิวเผินนะคะ เราก็จะมองดูว่า เอ๊ะ ดูเหมือนว่าพระเยซูไม่ได้รักหรือว่าห่วงใยครอบครัวนี้เลยนะ ทั้งที่ทั้งทั้งที่สนิทสนมกันมาก แต่นั่นก็ไม่ใช่การเดาที่ถูกต้องนักนะคะ เพราะพระเยซูมีแผนการอันยิ่งใหญ่มากกว่านั้นที่จะสำแดงให้พวกสาวก ให้นางมารีนางมาธา และผู้คนที่อยู่เคียงข้างนางได้รู้ว่าพระเยซูนั้นเป็นพระบุตรของพระเจ้า พระเยซูนั้นถูกพระเจ้าพระบิดาได้ส่งมาจริงๆ ในขณะที่พระเยซูมองเห็นนางมารีร้องไห้อยู่นะคะ พวกยิวที่มากับเธอก็ร้องไห้ด้วย จากนั้นด้วยความรอบตัวพระเยซูมีแต่คนร้องไห้ พระเยซูก็ทรงกระทบกระเทือนนะคะ สะเทือนพระทัยและทรงเป็นทุกข์นัก พระคัมภีร์บอกว่าพระเยซูทรงร้องไห้ ความทุกข์โศกของคนที่เราเป็นห่วงเป็นใยสามารถมีผลกระทบถึงจิตใจของเราได้อย่างมากเลยนะคะ เป็นการร่วมทุกข์อีกแบบหนึ่งที่กาญจนาคิดว่าเราควรจะมีในชีวิตของคริสเตียนด้วย สิ่งน่าอัศจรรย์ใจอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เราตระหนักว่าพระเยซูนั้นรักครอบครัวนี้จริงๆก็คือ ลาซารัสนั้นฟื้นจากความตายนะคะ โดยการถูกเรียกหรือว่าถูกทำให้ฟื้นโดยการเรียกของพระเยซู พระเยซูเติมเต็มความปรารถนาของนางมารีแล้วก็มาธาตั้งแต่ต้นที่พวกเขาสองคนนั้นปรารถนาให้ลาซารัสมีชีวิตอยู่ แล้วตอนนี้พระเยซูก็ได้ตอบคำอธิษฐานของพวกเขาหรือว่าตอบความปรารถนาของพวกเขาแล้ว ความปรารถนาของพวกเขานั้นเป็นจริงแล้วนะคะ ในพระธรรมสดุดีหนึ่งหนึ่งหกข้อที่สิบห้านะคะ กล่าวว่าสำหรับพระเจ้านั้นนะคะ ความตายแห่งธรรมิกชนของพระองค์สำคัญในสายพระเนตรของพระเจ้า หมายถึงว่าความตายของผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์นั้นมีความสำคัญมากในสายพระเนตรของพระเจ้า พระเจ้าให้ความสำคัญกับผู้เชื่อแล้วก็ผู้ไม่ได้เชื่อนั้นพอๆกันเลยนะคะ พระเจ้าปรารถนาให้ผู้ที่ไม่เชื่อนั้นได้รับความรอดก็คือมาเชื่อในพระเยซูแล้วถึงจะได้รับชีวิตนิรันดร์ และปรารถนาให้กับผู้เชื่อมีจุดสิ้นสุดที่ สวยงาม มีจุดจบที่สวยงาม โดยมีชีวิตที่ดำเนินไปกับพระเจ้า ยืนหยัดในความเชื่อ รักษาความเชื่อจนถึงที่สุด รวมไปถึงสมาชิกครอบครัวทุกคนของผู้วายชนด้วย เพราะว่านี่คือสิ่งสวยงามที่สุดที่เราสามารถมองว่านี่คือสิ่งที่สำคัญนะคะ เมื่อเราอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้า เราจึงจะได้รับการยกย่องจากพระเจ้าว่าเราได้ถือรักษาความเชื่อนั้นจนถึงที่สุดแล้วจริงๆ อยากจะขอหนุนใจพี่น้องที่จะรักษาชีวิตแบบนี้ โดยการมีชีวิตแล้วก็มีชื่อเสียงดี เพื่อเราจะยกย่องพระเจ้าของเราได้ และที่สำคัญขอให้ชีวิตของพวกเรานั้นเป็นพรให้กับทุกๆคนในครอบครัวที่มาจัดงานไว้อาลัยที่คริสตจักรของเราด้วยนะคะ เพราะว่าสิ่งนี้นะคะก็จะเป็นสิ่งที่ยืนยันว่าเรามีความรักของพระเยซูคริสต์ที่พร้อม เราพร้อมที่จะมอบให้ความรักนั้นนั้นให้แก่ครอบครัว แล้วก็ญาติมิตรสหายทั้งในคริสตจักรและก็นอกคริสตจักรด้วยนะคะ ขอให้เราที่จะ ชูใจกันและกันในเรื่องนี้ และนี่คือสิ่งที่ชอบใจพระเจ้าด้วย การที่เราจะเป็นส่วนหนึ่งในการปฏิบัติครอบครัวของผู้วายชนก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ ก็ให้เราที่จะชูใจกันและกันช่วยเหลือกันและกันคนละไม้คนละมือก็จะทำให้งานพิธีไว้อาลัยนั้น ราบรื่นนะคะด้วยพระคุณและความรักของพระเจ้า และขอให้พี่น้องทุกคนที่มีส่วนในการร่วมสนับสนุนงานไว้อาลัยครั้งนี้ก็จะได้รับ พระพรจากพระเจ้า เพราะว่านี่คือพระสัญญาของพระเจ้าบุคคลใดที่โศกเศร้า ผู้นั้นเป็นสุขเพราะว่าเขาจะได้รับการปลอบประโลมเช่นกัน ถ้าวันหนึ่งเราเป็นเจ้าภาพของงานไว้อาลัยนั้นนะคะและนี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรงสัญญาให้กับเราเราจะได้รับการปลอบประโลมทั้งจากพระเจ้าแล้วก็จากครอบครัวของผู้เชื่อในคริสตจักรของเราด้วยนะคะ ขอพระเจ้าเสริมกำลังแล้วก็อวยพรทุกๆท่านนะคะ เราอธิษฐานด้วยกันขอบคุณพระเจ้าสำหรับความรักนี้ ความสุขนี้ความโศกเศร้าและโอกาสนี้ที่เราจะมีร่วมกับผู้วายชนครอบครัวของพวกเขา ที่จะได้รับการปลอบประโลมจากพระเจ้า ขอพระองค์ที่ทรงโปรดปลอบประโลมเราขณะที่เราคิดถึง คนที่เรารักที่จากไปแล้ว อีกครั้งหนึ่งสำหรับผู้ที่มางานศพหรือว่างานพิธีไว้อาลัยนั้นจะได้รับพระพร ดีกว่าที่เราจะไปงานไว้อาลัยมากกว่าที่เราจะไปงานรื่นเริงอย่างเดียวขอให้เราทุกคนที่มางานไว้อาลัยรวมไปถึงญาติมิตรสหายเราก็จะได้รับพระพรจากพระธรรมของพระเจ้าและความรักจากพี่น้องคริสตจักรแม่สายร่วมกันเราทั้งหลายขอบคุณพระเจ้าอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ
ข้าไม่รู้ว่าเหตุไรพระเจ้าแสดงพระคุณประหลาด เหตุไร ที่พระเยซูยอมไถ่ล้างใจ ข้าให้สะอาด แต่ข้ารู้จักพระองค์ที่ข้าเชื่อและเชื่อมั่นคงว่าพระองค์ทรงฤทธิ์อาจ รักษาซึ่งมอบไว้กับพระองค์ จนถึงกาลวันนั้นได้ ข้าไม่รู้ว่าพระองค์ทรงให้ความเชื่อแก่ข้าอย่างไร เหตุไร เมื่อเชื่อพระธรรมโอวาทจึงได้ความสุขยิ่งใหญ่ แต่ข้ารู้จักพระองค์ที่ข้าเชื่อและเชื่อมั่นคงว่าพระองค์ทรงฤทธิ์อาจ รักษาซึ่งมอบไว้กับพระองค์ จนถึงกาลวันนั้นได้ ไม่รู้ว่าพระวิญญาณดลใจให้ข้าเห็นบาปอย่างไร หรือเมื่ออ่านคำตรัสของพระองค์จึงเกิดความไว้วางใจ แต่ข้ารู้จักพระองค์ที่ข้าเชื่อและเชื่อมั่นคงว่าพระองค์ทรงฤทธิ์อาจ รักษาซึ่งมอบไว้กับพระองค์ จนถึงกาลวันนั้นได้ ไม่รู้ว่าเมื่อใดเสด็จมาเวลาเช้าสายบ่ายเย็น หรือข้าต้องถึงความมรณะหรือได้พบในเวหา แต่ข้ารู้จักพระองค์ที่ข้าเชื่อและเชื่อมั่นคงว่าพระองค์ทรงฤทธิ์อาจ รักษาซึ่ง มอบไว้กับพระองค์ จนถึงกาลวันนั้นได้